ในดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งอันซีมีนักผจญภัย ผู้กล้าหาญนามว่า เอเดรียนเขาเป็นนักดาบผู้เชี่ยวชาญ ที่มีหัวใจอันกล้าหาญและความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะพิสูจน์ตนเอง การเดินทางของเอเดรียนเริ่มต้นที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ซึ่งเขาได้รับมอบหมาย ให้กำจัดกลุ่มโจรที่คุกคามเส้นทางการค้าเขาเดินทางไปยังถ้ำของโจรเพียงลำพังโดยพกดาบและความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ เมื่อเข้าไปในถ้ำเอเดรียนก็พบกับโจรจำนวนมากที่ซุ่มโจมตีเขาต่อสู้ด้วยความกล้าหาญและทักษะที่เหนือชั้นจนกำจัดโจรไปได้ทีละคนในที่สุด เขาก็เผชิญหน้ากับหัวหน้าโจรที่แข็งแกร่งที่สุด การต่อสู้ระหว่างเอเดรียนและหัวหน้าโจรดุเดือดและยาวนานแต่ด้วยความมุ่งมั่น และความกล้าหาญของเขาเอเดรียนก็สามารถเอาชนะหัวหน้าโจรได้สำเร็จเขากลับไปที่หมู่บ้าน พร้อมกับหัวของหัวหน้าโจรและได้รับการยกย่องจากชาวบ้าน ในฐานะวีรบุรุษชื่อเสียงของเอเดรียนแพร่กระจายไปทั่วอันเซียและเขาก็ได้รับการว่าจ้างให้ทำภารกิจที่ยากลำบากมากขึ้น เขาเดินทางไปยังป่าต้องห้ามเพื่อค้นหาสมบัติที่หายไปต่อสู้กับมังกรที่โหดเหี้ยม และช่วยเหลือเจ้าหญิงที่ถูกลักพาตัว ตลอดการเดินทางของเขาเอเดรียนได้พบกับเพื่อนร่วมทาง และพันธมิตรมากมาย เขาได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าเกี่ยวกับความกล้าหาญความเสียสละ และพลังแห่งมิตรภาพในที่สุดเขาก็กลายเป็นนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอันเซีย และเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาชั่วลูกชั่วหลาน